สวัสดีค่ะ สวัสดีต้นค่ำๆนะคะ วันนี้เรื่องงามยามดี หลายวันแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะเอากางเกงไปแจก ไปเดินแจก เสื้อนี่จะเป็นของย่านะคะ ของย่าเมลอน จากร้านบูม เอามาให้แม่ครัวที่ ทำช่วยทำขนมจีนวันนั้นเอาไว้ก่อน ทั้งหมดเจ็ดตัว แม่แหลมตัวหนึ่ง แม่ผู้ใหญ่ ดาว แม่เดีย แม่แบม น้องนุ้ย อยู่นี่เท่าไหร่ อยู่นี่หก อ่า แล้วก็เดีย เอา เอาไว้แล้ว ของแม่แหลมของเดีย เอาไว้แล้ว แต่อันนี้กางเกงนะคะ กางเกงช้างของพี่รัตนา พี่รัตนาทวยไทยสงฆ์ ทั้งหมด สามสิบตัวนะคะ เจ้าแพมขอ ไปแจกเพื่อน ที่มหาลัยสิบตัว แม่แหลมส่งไปให้เรียบร้อยแล้ว <coughs> แล้วก็ให้ ท่านหนึ่ง นะคะ ก็แบ่งๆกันไป แล้ววันทำขนมจีนแม่แหลมก็แจกไปแล้ว มีแม่แบมได้แล้ว แม่ผู้ใหญ่ได้แล้ว เอ่อ กี่ตัววันนั้น หกเจ็ดตัวนะคะ อันนี้เหลือกี่ตัว อันนี้น่าจะเจ็ดแปดตัวเหมือนกัน เดี๋ยวไปไปแจกกันค่ะ กราบขอบพระคุณพี่รัตนาด้วยนะคะ พี่รัตนาทวยไทยสงฆ์ เจ้าแพมเอาไปแจกเรียบร้อยแล้ว รอรูปอยู่ บอกว่าแพมส่งรูปมาให้แม่ด้วยนะ แม่จะได้โพสต์ ขอบพระคุณป้ารัตนา นะคะ ของพี่รัตนาส่งมา นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินแจกกัน เดี๋ยวมาบ้านประการก่อน บ้านข้างๆกัน
เปิดไฟแน่
เอากางเกงมาแจก เอาเลยจ้ะ
เก่งไม่ยิงบ่
แหมน ยิงก็ใส่ได้ ชายก็ใส่ดี จักจักโตนะลืมนับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว กางเกงมาแจกจ้า มาเลือกเอา ให้ประการตัวหนึ่ง
เก่ง
กางเกงช้าง มันจะตัวใหญ่
ใหญ่ไว้ก่อนบ่
เออ ไซส์เดียว ถึงมึงดู อุ้ย สองตัว
โอ้โห
ใส่สบาย นะประการเอา เอาสีนั้น สีคือเดียวอันนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ของพี่รัตนา กางเกงของพี่รัตนา เดี๋ยวไปแจกต่อนะคะ
คนใหญ่เขาทำตัวใหญ่
มันอันหูดขึ้นได้อยู่ มันเป็นแข้งยุ้ม แต่ไปบ้านเจ้าอ้วน นี่นะคะบรรยากาศยามแลง ให้ดู ให้ดูหน้า ใช้ใช้กล้องนี้จะกลับได้ เพิ่งอาบน้ำทาแป้งขาววอก ไปบ้านเจ้าอ้วน แป้งยังเป็นคราบอยู่เลยแหม โอ้ย เพิ่งอาบน้ำเสร็จ แม่ยายนะคะ กางเกงวัยรุ่นยายไม่น่าจะใส่ ใส่ไหมยาย
นี่ นี่จะใช่
<laughs> ยาย ยายบอกว่าไม่เอา ไม่ใส่
กางเกงในหัวตัวนะ
ไม่ กางเกงแบบนี้ แต่มันตัวใหญ่
บอก
เอาไหม
เอาเห็นมันลุก
หล่มตัว นี่ยายจะเอานะคะ พึ่งเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งนู้นสัตว์ แต่เลยใหญ่คุณว่า
ใหญ่ซ้ำเดี๋ยวเบิด
ชิดูเคงฮะชิดูหูนั่น
นะฮะ ทั้งผู้หูนะ
แม่นความเนาะ ล้มบ่แล่นตัวนี้
โอ้ย เหลือเกิน เหลือหลุม
เนาะ
<coughs> ไซส์ใหญ่ นี่เอาแม่นบอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งซะตัวนี้
เท่ากันหมดแหละ โอ้ยยุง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 
เอายุงเลยเตะเท่าเนาะ โอ้ซ้ำเดียวตัวนี้เด็กมันจัง เหือไก่
เอาสีแดงนะคะ นี่เป็นยาย
<laughs> อยู่ดี
ของพี่รัตนา
อยู่ดีมีแห้งเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ นั่นเอามาเฮยยายก็เฮย ลำเฮยโลยเฮยอยู่ดีมีแห้งเฮยชื่อโหยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุนะคะ ขอให้พี่รัตนาอยู่ดีมีแหงนะคะ มีความสุขความเจริญ
แม่นล่ะ ความสุขความเจริญเลย
มาบ้านเจ้าอ้วน อ้วง กางเกง เอาไหม อันนี้ต้องถามก่อน เพราะว่ามันตัวโตแม่สกายนะตัวเล็ก
เอ้ยเอ้ยพัน
มาดูซิ
โอ้โห
ตัวตัวใหญ่ เอาไหมมาดู
ต้องลองชื่อ
อะไร
ดูชื่อ
เธอจะใส่บ่
เออ
เอาสิถ้าใส่นะเลือกเอา
เชื่อเพิ่นกันแล้ว
จะอ้วนจะเอานะ
ก็เลยส่ง
โอ้ผู้ดี
เสื้อได้บ่ล่ะเสื้อบังดู
เชื่อมึงด้วยนะ
ใส่ทับไปเลย พุ่นนะ <laughs> พุ่น
ผู้ดีเลย
พอดี
โอ้
ฟึบ ฟึบ
นี่
ดึงขึ้นบังดูหน้าดีก็เอาแล้วหน้าดีก็
ผู้ดีเป๊ะเลย
โอ้โห พี่รัตนาครับพี่รัตนาดูนะคะ
เออมาเลยเนี่ยนะ
นี่ ขอบคุณครับก่อน
คุณครับเร็ว
ของป้ารัตนาอันนี้ของย่าค่าขนมของย่า
นั่น
และค่าขนมด้วย เด็กอ้วนนี่จะหมานมาก อันนี้ของย่านะคะของย่าเมลอน
คุณครับ
ค่าขนมเจ้าอ้วนสองร้อยบาท
ของใครละของใครละ ของเน่
แม่เขาไม่เอานะคะมันตัวโตลูกเอาพอไปให้คนอื่น
เออ มันคอยนุ่งเสื้อผู้ดีแล้วคอยเหยียบล้ม
ใส่เรียบร้อยเลยนะคะเอามาโชว์หน่อยเอาเต้นหน่อย
เต้น
ลืมลืมหูดซิบลืมหูดซิ
เอ็ดดู
บ
เอ้ย
ใส่ไปแล้วเรียบร้อยขอบพระคุณพี่รัตนามากๆนะคะ
เหมาะขนาดเนาะ
ใส่ใส่เลยนะคะ
เออแล้ว เออมืดเพิ่งเลย
มืดมืด เอากางเกงมาให้เลือก
โอ้
กางเกงช้าง
โอ้ ปีสางให้ได้
จะเลือกเอาหนึ่งตัว คนละตัว
สีนี้บ่เนาะงาม
แล้วแต่มัก
อืมสีนี้ละ
เอาสีนั้นเนาะ ตัวใหญ่เท่าไดฮะ
ตัวใหญ่นะ
ฮะอันเฮาดึงขึ้นได้เข้าขายอัน เข้าขายคืออันฝรั่ง
อืมขอบคุณเด้อขอบคุณ ใส่กางเกงนี่
ของพี่รัตนานะคะนี่ปะบีเอาสีนี้
สีสดใสกว่าขึ้นนะ
สดใส ประกาศเอาสีแดง
บ่ มันได้สีคือเดียวแล้วนะ
เออ มันหลายตัวอยู่แพมเอาไปแจกหมู่มันสิบตัว
อืม อันของของรัตนาบ่
ไปโต ของพี่รัตนา แล้วไปโตกันค่ะ นี่นะคะวันนั้นเดียนะคะไปช่วยทำค่าขนมจากย่านะคะสองร้อยบาทให้น้องเดีย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวซื้อเอามาฮือ เดียจะมืดมากเลยนะเดีย นะคะสกายเดียออโต้ออกัส ค่าขนม ผู้ผู้ใหญ่ไม่เอา มืดแล้วนะคะ
ผมเอาของมาดิ
คอยเรียก
มา
นี่นี่เลือก
อะไรต้นน้ำอุ้ยสีนั้นงาม
หึ มาเลือกเอาสิ
สีน้ำเงิน
เอาเลือกเอาตัว มาทางนี้
สีส้มสีส้ม
อ้าวนี่มาเอามานี่คนละตัว กางเกงมาแจกจ้ะ
ตัวไหนสวย
ให้น้องวิกับแม่อู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของพี่รัตนานะคะ ป้าดตัวผู้สาวใส่อย่างมาละบาดนี้นั่น
ว่าคุณเนี่ยแตกจัง
สีนี้แหละ
จะตัวใหญ่มากแต่มันดึงขึ้นได้อยู่ นี่นะพา
เราตัวนี้บอกเราตัวนั้น
ดูก่อนเลย
บอกแล้ว
นี่เด้นี่นี่
อะ
อันนี้สีเหลืองสีขาว
สีสวย สีนี้แหละสวยอยู่
เอองามแล้วนี่สีนั้นนะ
สีนี้ก็สวยอยู่
อันนี้มันน้อยหน่อยตรงนี้
นี่นะคะของพี่รัตนานะคะมาแจก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะให้หลานให้รวยอยู่ดีมีสุขนะคะ
จ้า
ขอให้ร่ำรวย
เฮง
ขอให้
โชค
เฮง
สุขภาพแข็งแรงคุณแล้ว
วันที่หนึ่ง
สุขภาพแข็งแรง
นะครับ คลิปนี้ก็มาจบไว้แค่นี้แหละค่ะเหลือตัวหนึ่งเอาไปให้ย่าหยองซะ เอามา
อ่ะขอบคุณค่ากัน อาจารย์น้ำขอบคุณค่ากัน
เอาให้ให้เมะเด้อ
ขอบคุณค่ายามแก้ม
นี่ค่ะเอาไปแล้ว
ขอบคุณค่ากัน
ขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ขอบคุณค่าสวยๆเร็ว
อ่าเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ
เห็นตาเท่านะ
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณพี่รัตนามากๆนะคะสวัสดีค่ะ